ครับคลิปนี้เราจะทำเรื่องเมนูตรวจนับสินค้านะครับขั้นตอนแรกไปที่เมนูนะครับ หาคำว่าเมนูตรวจนับสินค้านะครับ จากนั้นคลิกเข้าไปนะครับ เลือกตรงวันที่ที่จะทำการตรวจนับนะครับ ตรงตรวจนับก่อนเปิดร้านคลิกเข้าไปเลือกนะครับ มันจะมี สาม อย่างให้เลือกนะครับ ตรวจนับก่อนเปิดร้าน ตรวจนับระหว่างวัน ตรวจนับหลังปิดร้านครับ คราวนี้เราเลือกตรวจนับก่อนเปิดร้านนะครับ จากนั้นกดสีลูกศรชี้สีเขียวได้เลยนะครับ จากนั้นเลือกรายการที่จะตรวจนับนะครับ จากนั้นกดติ๊กถูกได้เลยนะครับ